เฮ้ยบักข้าวจ้าววะ
เอาเจ้ามาทำไม ไปข้างนอก
มึงจะไปใส่
ไปข้างนอก
เอามันไปน้ำ
อุ้ยมึงเห็นมันแห้งไหล
เอามันไปน้ำ
ไปกินเหล้า
กินเหล้าแม่มึงสิมึงเอามึงสีเลี้ยง
ปีใหม่
เอาไปน้ำไปกินเหล้าก็เอาไปน้ำ
เอา เอาแม่มาพอดี
ที่ไปใส่บอกเราว่าว่าเสี่ยวมาเสี่ยวสีเลี้ยงสีเลี้ยงสีเลี้ยง
มึงหักมันแมนบ่
บ่อียะเอาไปน้ำลูกมึงเอาไป
จะมาได้ใช้นี่
มาแต่ในบ้านมันมีผู้ฮักมัน
มันจะไปกินเหล้าเอาลูกมึงไปน้ำไปกินเหล้าก็เอาไปน้ำ
เออกูฝากไปก่อน
เวลากูบอกเสียไอ้ยาวมายาวมา
เอาละอุ้มละอุ้มไปละอุ้มไปมันน่ารักแค่นี้มึงไปมึงมาเหลือตัวนั้นบ่
บ่ ออกไป เอาไปน้ำสิไปไหนก็เอาไปน้ำ
โอ้ ยกูไม่ได้ไปไกล
กูบ่ฮัก
ปล่อยมันออกมาด้วย
อืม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 
ฮะ
ปล่อยมันออกมา
เก่ง
บ่กูบอกให้เอาไปน้ำบักแบงกูทำมึงก็ไปเปลี่ยนกระไปไปไอ้ไปน้องตาพุ่น
อ่ะรักหน่อยรักหน่อยรักหน่อย
โอ้ย
มือเดียว
โอ้ยกูถีบทั้งพ่อทั้งลูกอยู่
ทำคือ
ออกไป
พ่ออยู่บ้านกับมันก่อน
เอาเอารถคันนั้นไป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 
แม้ที่หลังกล้องนี่ ทุกขั้วทุกขั้ว เอาเอาไว้ฝากเนี่ยั
หัวห วแม่มึงดิบัวบักแบง
ฝากลูกอม ฝากอุ้มกันเออเด็กดีนะอยู่กับเก่งเด็กดีนะอยู่กับแบงค์นั้นเดี๋ยวพ่อมาหานะขั้วก็อยู่กับเก่งไปก่อน
เออเข้ากล้องเข้ากล้อง
เดี๋ยวพ่อจะกลับมาหาเขาขั้วพ่อไปแป๊บเดียวมันจะฉุกฉันปีใหม่แล้วพ่อออกไปหาสังคมบ้างนะให้พ่อมีสังคมหน่อยนะพ่ออยู่บ้านก่อนก็อยู่กับเก่งนะอืม
เอามาดิรับไปปะเนี่ยสังคมมึง
บ้านทองผ้าหมาไปกินเหล้าน้ำ
สังคมมึงก็มึงเอามันมากูบอกแล้วว่าอย่าเอามา
แม่มาเนี่ย เข้ามาก่อน แม่ เข้าบ้านมาก่อน
เอามันมาอีนั่นเอามันออกมา
มานี่เจ้าน่ะเข้ามา
ไปเลย
มันเข้าได้อยู่ ยังถอยรถเห็นเนี่ย
ยากยากมึงอยู่เนี่ยเอาข้าวแดงไป
มันเปิดประตูไม่ได้ เออเออ
เอาข้าวแดงไป
แม่มา มึงถอยมองดีแม่ให้แม่เข้ามาแม่ เออแม่เข้ามา เออแม่เข้ามา แม่เข้ามานี่เออ ไปไหน จะไปไหน
ใช่ก็ยากอยู่นะ
ฝากฝากเนี่ย
บ่บ่
เอา
พระราที่มึงสั่งพระราที่มึงสั่ง
ฝากฝากเนี่ยไปแป๊บเดียว
ไม่ยัง ไม่ยากบอกว่าเอามามึงก็เอามา
กูต้อง แม่แม่ไปเข้าบ้านอย่าไปโอนน้ำมัน
อืม
เอาไปน้ำได้มึง
อุ้มปากอุ้มอุ้มไปน้ำ อุ้ม
บ่รู้ล่ะถ้ากูเห็นมึงออกไปโดยที่มึงเบาลูกมึงไปเด้อแต่หลวงตาเท่านั้นแหละ
มาไปกินเหล้าน้ำ ไปตัวกัน
<laughs> ยี่สิบอยู่เลย
ไปกินน้ำพลอยละไปเลยก็ไปกับตัวห้องมือนี่ ไม่ได้อยากก็ได้ท่าน ไปไปดูไป
เอาขั้นคุณไปเอาขั้นคุณ
ฮะ อ๋อครับคุณแบบ เอาไว้ ยากเว้ย
เอาไปปล่อยบ่
ไปไหนพาไปนั่นหรอเนาะ เอื้อน
เอาก็บอกไปปล่อยรถ
ยากเว้ย ยากน้ำมันนี่แหละ
เบื้องหน้ามันต้องเสา
อืม
สอง อ๋อพ่อไม่ทิ้งหนูหรอกพ่อก็จะเอาไปด้วยนี่แหละพ่อก็แกล้งเฉยๆ ไปไปไปกับกล้อง ก็ไว้ก็ไว้หัดไว้ตัวมันนี่เป็นได้ยังไงบ้านี่เออ จอง เออ ต้องย่าน เดี๋ยวนะ โอ้นางยากเลยเพิ่ม พาละ พาละชุดชุด
เออดิ
อืม
ละไอ้หัวมันยากรถ
จะจมมาแต่ง